สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ดิฉัน นางสาวธนภัทรแก้วสองศรี รับมอบหมายจากท่านประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก หัวหน้าสุขสันต์เจริญทวีโชค ให้รับหน้าที่เป็นผู้นำข่าวสารงานประกันสังคม มาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังนะคะสำหรับวันนี้มีข่าวสารมาเผยแพร่ในเรื่อง แนะนำบริการของธนาคารที่รองรับการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ท่านผู้ฟังคะ ตามที่ได้ประชาสัมพันธ์กันอยู่บ่อยๆนะคะ สำหรับช่องทางการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมรายเดือน ซึ่งสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป และขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม จะต้องมีหน้าที่นำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของทั้งส่วนลูกจ้างและนายจ้างเป็นประจำทุกเดือนที่มีการจ้างงานกัน และในช่วงนี้นะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้จัดส่งหนังสือขอความร่วมมือให้สถานประกอบการใช้บริการอิเล็กทรอนิกส์ในการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า e-service และชำระเงินสมทบด้วยระบบ e-Payment ซึ่งในหนังสือจะมี คิว อาร์ Code แนะนำช่องทางการติดต่อธนาคาร เพื่อสมัครใช้บริการ และขั้นตอนการส่งเงินสมทบด้วยระบบ e-Payment แนบไปด้วย หากท่านได้รับหนังสือ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไปนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้อธิบายทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้ หรือถ้าท่านสะดวกสามารถมาติดต่อได้ด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับบริการของธนาคารที่รองรับการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ มีอะไรบ้าง ชื่อบริการหรือผลิตภัณฑ์เรียกว่าอย่างไร ปัจจุบันนี้สำนักงานประกันสังคม มีตัวแทนธนาคารและหน่วยบริการที่ให้บริการ สิบสาม ช่องทาง แยกเป็นธนาคาร สิบสอง แห่งได้แก่ ธนาคารไทย เจ็ด แห่ง มีธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารออมสิน ธนาคารทหารไทยธนชาติ และธนาคารต่างชาติอีก ห้า แห่งนะคะ ได้แก่ ธนาคารซิตี้แบงก์ เอ็น เอ ธนาคารมิซูโฮ ธนาคารซูมิโตโมมิตซุยแบงกิ้งคอร์ปอเรชั่น ธนาคารดอยแบงก์ และธนาคาร บี เอ็น พี พาริบา และมีหน่วยบริการหนึ่งแห่งได้แก่ บริการชำระเงินด้วยบัตรเดบิตหรือเครดิตประเภทมาสเตอร์การ์ด สำหรับธนาคารต่างชาติ ห้า แห่งนั้น จะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่ม ซึ่งหากนายจ้างสนใจสมัครใช้บริการ สามารถติดต่อธนาคารได้โดยตรงนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ ชื่อบริการของธนาคารไทยทั้งเจ็ดแห่งกันนะคะ อันดับแรกธนาคารกรุงไทยมีบริการรองรับเรียกชื่อว่า กรุงไทย Corporate Online หรือ เอ ที เอ็ม Online Internet หรือ เค ที บี Net Bank อันดับสอง ธนาคารกรุงเทพ มีบริการรองรับเรียกชื่อว่า Bit iBanking หรือ Corporate iCash อันดับสาม ธนาคารไทยธนชาต มีบริการรองรับเรียกชื่อว่า ที ที บี Business Click อันดับสี่ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา มีบริการรองรับเรียกชื่อว่า กรุงศรีออนไลน์ กรุงศรีบิดออนไลน์ กรุงศรีแคทลิงก์ อันดับห้า ธนาคารไทยพาณิชย์ มีบริการรองรับเรียกชื่อว่า เอส ซี บี Payment Gateway หรือ เอส ซี บี Easy App หรือ EasyNet หรือ เอส ซี บี Business Anyway อันดับหก ธนาคารกสิกรไทย มีบริการรองรับเรียกชื่อว่า Online Direct Debit หรือ เค แคท Connect Plus อันดับเจ็ด ธนาคารออมสิน มีบริการรองรับเรียกชื่อว่า จี เอส บี Corporate Internet Banking สำหรับธนาคารออมสิน เป็นธนาคารที่เริ่มเข้าร่วมให้บริการในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ฟังคะ ที่กล่าวมาเบื้องต้นเป็นการแนะนำถึงชื่อบริการของธนาคารที่เข้าร่วมบริการรับชำระเงินกับสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งทางสถานประกอบการจะต้องสมัครใช้บริการกับทางธนาคารที่ต้องการ โดยมีเอกสารประกอบการสมัครตามที่ธนาคารแต่ละแห่งกำหนดไว้นะคะ อาจแตกต่างกันไปตามเงื่อนไขของธนาคาร หากสถานประกอบการมีบริการตามรายชื่อที่ได้พูดถึงมาแล้ว ก็ไม่ต้องสมัครใหม่ สามารถใช้บริการได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น องค์ประกอบที่จะชำระได้เมื่อมีผลิตภัณฑ์หรือบริการของธนาคารแล้ว ก่อนที่จะเลือกชำระเงินได้ สถานประกอบการจะต้องมีการส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือ e-service ก่อน จึงจะเลือกไปที่ขั้นตอนการส่งเงินสมทบด้วยการเลือกใช้บริการของธนาคารแต่ละแห่งได้นะคะ สำหรับนายจ้างหรือสถานประกอบการที่ต้องการศึกษาถึงรายละเอียดของธนาคาร สามารถเข้าไปดาวน์โหลดคู่มือการการชำระเงินสมทบสำหรับนายจ้างได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หากท่านมีข้อสงสัย หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ดิฉัน นางสาวธนภัทรแก้วสองศรี คงต้องนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ในวันจันทร์หน้า ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ